ที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวโสจะ ปุเพจะกตปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พหุสัจจะจะสิปปจะวินายะจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยะจะ ยากานัน นันจะสัคโห อนวัชชานิ <coughs> กัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อรติวิรติปปา มัจจปานาจะจะสัมมโม <coughs> อัปปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คละโวจานิวตะตะโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสารนังเอตัมมังคลมุตตมัง <coughs> ขันติจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมะสังกัญฉาเอตัมมังคลมุตตมังเอตโปจะธัมมจริยจะอริยสัจจานังทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสะโลกธัมเมหิจิตตังยสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเมเขมัง เอตัมมังคลสมุตตมังเอตาทิทิสานิกตวานะสัพพะ ธมะปราชิตาสัมพัทธะโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมติ บทที่สองบทสวดรัตนปริต ยังกิจิวิตังอิทวาหูรวาสเกสุวารัตนังปณีตังนะโมสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยันทคะคชาสกายมุนิสมาหิตานะเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปรณวินยีสุจิงสมาธิมนันตริกันจะมหูสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจันตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเทสุทินนานิมะภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมเหนะนิคามิโนโคตมัสสานะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิคันหารัตถามุนานิพุติงพุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรนังนวังนัตถิสัพพวังวิตตะนิตายิเกภวิสมิงเตขีนาพิชาวิรุหิฉันทานิพพินทัต นิพพัน ติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวทิตังเสยโยวาจายังอิติอิตลาปชาอัตทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญตะจาริโนเน วะเทโวนะคันธโพนะมาโลสหพมุนาชิตังอปอปชิตังกายิลาตถารูปสาชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกปุตตะสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมป รายยะมาอิติกิระยมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมาอนยคะเหนะมาอากาปรวิตักเกนะมาทิฏฐินิชาลขันติยามา สัพพปุ รูปตายมาสัมมโนโนคาลุยะธาตุมเมเหอัตต นาวชเนยยถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสัพพชาอิเมธัมมาวิญญูรหหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมัตถินาอหิตายะสุขายะสวัตติอัตถตุมเมเหอปาเถยยาถะยถาตุมเหอนะ นาวชาเนย ยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสันถาอิเมธัมมาสมัตตาสมหินทินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตถตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิ หะเรยถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปยะเนยสุอุปนียติชีวิตมัง ปลา มายุงชลูปานิตัสสะนัตถันติตานาเอตังมะ พยังมรเนเปคามโนปุญญานิก ยิลาถาสุขาวหานิอุป นิยติชีวิตมัปปะมายังชลูปานีตัสสะนัตสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมโนโสกมิสังปัจเชเหสันติเปโขโยทกายเยนะสังยะโมวาจายะอุทเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกะโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนกุตติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินทติทุเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุก ขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิปินทติทุเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินทติทุเข เอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปปนกาชาดกอปนกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปปนกังพาหุงเวสรนัง ยันตินิพพตานิวานานิจะอัมลามรุขเจตยานิมนุสาพยตัญชิตาเน ตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะคัมมาสัพพะทุกขา ปมุจจติ โยจะพุทธจะธัมมาจะสังฆัญจะสรณังคโตจันตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปทังทุกขสะจะอติกมังอริยจะอัตถังคิกัง ทุกขูปสมคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ